สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .4 กับครูชินวรทัศน์อีกแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ย เราก็เป็น EP ที่ 58 แล้วนะครับ เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหา สำหรับใน EP นี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหา ในชั่วโมงที่ 2 นะครับ จาก EP ที่ผ่านมา EP ที่ 57 นะครับ เราก็ได้ดูโจทย์ปัญหาในชั่วโมงแรกกันไปแล้วนะครับ เทคนิคในการ หาคำตอบในการแก้ไขโจทย์ปัญหาในการคำนวณหาคำตอบเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้อง ทราบก่อนว่า โจทย์ปัญหา เขาถามถึง เรื่องอะไรแล้วโจทย์เขาให้อะไรมานะครับ แล้วเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาเนี่ยนักเรียนต้องทราบ ความสัมพันธ์ ของเวลาด้วยนะครับเพราะว่าในการคำนวณหาเวลามันจะ คำนวณแตกต่างจากการคำนวณธรรมดาอย่างเช่นการบวก ถ้ามีการทดเราถ้าเกิน9ขึ้นไปเป็น10เป็น11เป็น12เราก็จะทดไปหลักต่อไปใช่ไหมครับแต่โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องดูหน่วยของเวลาว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ความสัมพันธ์ของหน่วยเวลามีอะไรบ้างคุณครูก็บอกไปแล้วนะครับ ก็จะย้ำกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เริ่มจาก หน่วยที่ เล็กที่สุดที่เราเรียนนะครับนั่นก็คือวินาที60วินาทีเท่ากับ1ชั่วโมง ไม่ใช่ขออภัย60วินาทีเท่ากับ1นาที60วินาทีเท่ากับ1นาที60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง24ชั่วโมงเท่ากับ1วัน7วันเท่ากับ1สัปดาห์30วันเท่ากับ1เดือน12เดือนเท่ากับ1ปี365วันก็เท่ากับ1ปีนะครับอันนี้คือความสัมพันธ์ของเวลา ที่นักเรียนจำเป็นต้องทราบในชั้นป .4 ใครยัง ไม่ทราบก็ไปทบทวนนะครับไปทบทวนดู EP ที่ผ่านๆมา อาจจะได้ทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้ทำโจทย์ปัญหาแก้ไขโจทย์ปัญหาใน EP นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ ก็จะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ใน EP นี้เนี่ยเราจะไปที่แบบฝึกกันเลย นักเรียนคนที่ไม่มีแบบฝึก ไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตาม ก็เขียนใส่ในสมุด ถ้าสมุดคณิตศาสตร์หาย หาไม่เจอไม่มีอีก ทำใส่กระดาษ แล้วเก็บไว้ให้ดีๆ เอามาส่งนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาที่แบบฝึกหัดที่ 5.8 นักเรียนที่ทำใส่ในกระดาษหรือในสมุดเนี่ยให้เขียนวันที่ให้เรียบร้อย และเขียนด้วยว่าแบบฝึกหัดที่ 5.8 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นด้วยนะครับ จากนั้นให้เขียนโจทย์ข้อ 1 ครับ โจทย์ข้อ 1 ตรงที่คุณครูไฮไลท์ไว้นะครับ เขียนใส่ในสมุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยแล้ว ค่อยกดกลับมาเล่นต่อเดี๋ยวคุณครูขยายหน้าจอให้ใหญ่ๆ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยเด้อเดี๋ยวจะให้เวลานักเรียนเขียนโจทย์นะครับ เขียนโจทย์หยุด stop คลิปวิดีโอไว้นะครับ นับถอยหลังนะครับ 3 2 1 หยุด stop คลิปวิดีโอได้ครับ โอเคครับ ถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้แสดงว่านักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับสำหรับโจทย์ปัญหาในข้อ 1 ที่เราจะทำกันโจทย์ข้อ 1 เขาให้แสดงวิธีทำนะครับ เขาบอกว่า 6 ชั่วโมง 18 นาที รวมกับ 3 ชั่วโมง 45 นาที เป็นกี่ชั่วโมงกี่นาทีโจทย์เขาถามว่า 2 อันนี้รวมกันได้กี่ชั่วโมงกี่นาที 2 อันไหน อันที่ 1 ก็คือ 6 ชั่วโมงกับ 8 นาที รวมกับ 3 ชั่วโมงกับอีก 45 นาที แน่นอนว่าโจทย์ข้อนี้ต้องใช้วิธีบวกในการหาคำตอบใช่ไหมครับ เราก็เอา 6 ชั่วโมง 18 นาทีเป็นตัวตั้ง แล้วเอามาบวกกับ 3 ชั่วโมง 45 นาที เราก็จะได้คำตอบขึ้นมานั่นเองมาลงมือทำกันเลย ใครที่ทำใส่สมุดเนี่ยอย่าลืมเขียนวิธีทำด้วยนะครับ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้คุณครูด้วยนะจ๊ะ ทำงานให้เรียบร้อย เป็นการฝึกให้ตนเองเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับ ทำงานเรียบร้อยเนี่ยบ่งบอกถึงอุปนิสัยของเรา โอเค 6 ชั่วโมงตั้ง 6 ชั่วโมงเขียนห่างๆกันหน่อยนะครับ ทำไมถึงให้เขียนห่างๆกัน เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่ไว้ใช้ในการคำนวณ 6 ชั่วโมงกับอีก 18 นาทีคุณครูก็จะแยกเป็น2ฝั่ง ฝั่งชั่วโมงกับฝั่งนาทีนะครับ เขียนตัวเลขห่างๆหน่อยก็ได้ตรง 18 เขียนห่างๆหน่อยจะได้เขียนให้ตรงหลัก ต่อไปก็เอามาบวกกับ 3 ชั่วโมง กับอีก 45 นาที เอามาบวกกันนะครับ เอามาบวกกัน ฝั่งนาทีบวกฝั่งนาที ฝั่งชั่วโมงบวกฝั่ง ชั่วโมงแบบนี้นะครับขีด เส้น 1 เส้นเป็นขั้นตอนที่ 1 นะครับ แล้วก็มาเริ่มบวกกันเลย เริ่มจากฝั่งนาทีก่อนนะครับ 8 บวก 5 ได้ 13 ใส่3ทด1แบบนี้นะครับ แล้วก็ บวกหลักต่อไป 1 บวก 1 บวก 4 ได้เท่ากับ 6 ฝั่ง นาทีได้ 63 นาที ฝั่งชั่วโมง 6 บวก 3 เป็น 9 คำตอบที่เราได้ก็คือ 9 ชั่วโมงกับอีก 63 นาที แต่เราตอบแบบนี้เลยไหมครับ เราตอบแบบนี้เลย ยังไม่ถูกต้องนักนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านักเรียนดูในฝั่งของนาที ในฝั่งของนาทีเนี่ยมันเป็น 63 นาที ถามว่าตอบ 9 ชั่วโมง 63 นาทีได้ไหม ก็ได้ แต่ว่าถามว่าถูกต้อง ไหม มันก็ ถูกต้องนะครับ เอาจริงๆมันก็ถูกแหละ แต่ว่ามันดูแปลกๆ ถ้าจะตอบแบบนี้นะครับ มันดู ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไง เอาแล้วตอบยังไง นักเรียนก็ต้องเอา 63 นาทีเนี่ย มาคำนวณใหม่ก่อน 63 นาทีตัวเนี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 ชั่วโมง มันเท่ากับ 60 นาที เพราะฉะนั้นเนี่ย 63 นาทีเนี่ย มันสามารถทำให้เป็นชั่วโมงได้นะครับ เราก็เอา 63 มาลบออก 60 มาลบออกไป 1 ชั่วโมง ก็จะเหลือ 3 1 ชั่วโมงตรงนี้ที่เราได้เนี่ย เราก็จะมาบวกใส่กับ 9 นะครับ มาบวกใส่กับ 9 บวกไป ตรงนี้ก็ลบไป 60 นะครับ เพราะว่า 1 ชั่วโมงเป็น 60 นาที 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที เมื่อในฝั่งของนาทีลบไป 60 ก็จะเหลือ 3 นาที นะครับ ทำไมต้องลบไป 60 เพราะว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที แล้วก็เอา 1 มาบวก 9 ตรงนี้ เอา 1 มาบวก 9 ตรงนี้ในฝั่งชั่วโมง 9 บวก 1 ก็กลายเป็น 10 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้อง จริงๆเลยก็คือ 10 ชั่วโมงกับ 3 นาที นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะ 10 ชั่วโมง 3 นาที เราก็ตอบลงไป ได้เลยนะครับว่า 10 ชั่วโมง 3 นาที แบบนี้นะจ๊ะ ก็ เป็นการบวก นะครับ เป็นการบวก เป็นวิธีการบวก ในฝั่งของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ก็เหมือนที่คุณครูบอกนะครับว่า นักเรียนเมื่อบวกแล้วเนี่ย เมื่อบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยนักเรียนต้องเอามาพิจารณาอีกทีนึงว่า คำตอบที่ได้เนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ ยกตัวอย่างในข้อนี้เนี่ยเราได้ 63 นาทีใช่ไหมครับ 63 นาทีเนี่ยถ้าเราเอามาแปลงให้เป็นชั่วโมง มันก็สามารถแปลงได้ 1 ชั่วโมง เพราะว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที แล้ว เราก็เอา 1 ชั่วโมงนั้นเนี่ยมาบวก กับในฝั่งชั่วโมงบวกไป 1 ก็คือทดไป 1 ในฝั่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็จากเดิม 9 ทดมา 1 ก็กลายเป็น 10 ชั่วโมง ก็กลายเป็น 10 ชั่วโมงนะครับ 60 นาทีที่ลบออกไปเหลือเศษ 3 นาทีก็จะกลายเป็น 10 ชั่วโมงกับอีก 3 นาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นในการบวก ของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาเนี่ย นักเรียนต้องรู้จักความสัมพันธ์ของเวลาด้วยนะครับ จึงจะบวกได้ถูกต้อง โอเค ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับก็ให้เวลานักเรียนที่ ทำใส่สมุดหรือทำใส่แบบฝึกหัดที่ยังเขียนไม่เสร็จเนี่ยให้เวลานักเรียนทำนะครับ ใครเขียนไม่เสร็จครูสต็อปคลิปวิดีโอไว้เด้อ เขียนเสร็จแล้วค่อยมาลุยกันต่อในข้อต่อไปนะครับ โอเคครับ นักเรียนต่อไป ข้อ 2 ต่อไปข้อ 2 นะครับ อ้าว กระโดดไปไหนแล้ว ขออภัย พอดีมือมันลั่นนะฮะ มือมันลั่น พอคุณครูเขียนในแท็บเล็ตเนี่ยมัน มือเผลอไปแตะนิดเดียวเนี่ยมันกระโดดไปไกลเลยนะครับ ข้อ 2 ก็เหมือนเดิม ให้เวลานักเรียนหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีแบบฝึกหรือทำแบบฝึกหายหรือหาแบบฝึกไม่เจอใดๆก็ตามแต่ ก็เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิมนะครับ stop คลิปวิดีโอไว้เขียนเสร็จแล้วค่อยมาว่ากัน ข้อ 2 เขาบอกว่า 4 เดือน 20 วัน ไม่ใช่ 4 เดือน 14 เดือน 20 วัน มากกว่า 8 เดือน 10 วัน อยู่กี่เดือนกี่วัน ลองเดาดูครับนักเรียนว่าข้อนี้เนี่ยใช้วิธีอะไรใบให้นิดนึง มีวิธีบวกกับวิธีลบ นักเรียนคิดว่าข้อนี้ใช้วิธีอะไรนะครับ โจทย์เขาถามว่า 14 เดือน 20 วัน มากกว่า 8 เดือน 10 วัน อยู่กี่เดือนกี่วัน รู้หรือยังครับว่าใช้วิธีอะไรครับ แน่นอนครับเก่งมากครับ ใช้วิธีลบนั่นเอง เอาอะไรมาลบอะไร เอา 14 เดือนเป็นตัวตั้ง 14 เดือน 20 วันเป็นตัวตั้ง ลบกับ 8 เดือน 10 วัน คำตอบที่ได้ก็จะทราบว่า 14 เดือน 20 วันเนี่ยมันมากกว่า 8 เดือน 10 วัน อยู่กี่เดือนกี่วันกันแน่นะครับโอเค ลงมือทำกันเลย 14 เดือน 20 วัน เป็นตัวตั้งลบกับ 8 เดือน กับอีก 10 วัน ลบกันนะครับ ลบกันปึ๊บ มันลบกัน ลบกันแบบนี้มาดูของฝั่งวันก่อน คราวนี้ ข้อที่แล้วคุณครูลบทีละหลักใช่ไหมครับ ข้อนี้ขออนุญาตรวบเลยก็คือ 20 ลบกับ 10 20 ลบ 10 เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 10 วันเก่งมากนะครับ 20 ลบ 10 เหลือ 10 วัน ต่อไป 14 ลบกับ 8 14 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ เหลือ 6 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย 14 เดือน 20 วัน มากกว่า 8 เดือน 10 วันอยู่ทั้งหมด 6 เดือนกับอีก 10 วันเป็นคำตอบนั่นเอง ง่ายๆนะครับข้อนี้ ง่ายมาก ก็ตอบ ไปได้เลยอ้าวมือลั่นอีกแล้ว ตอบไปได้เลยว่า 6 เดือน กับอีก 10 วัน โอเคใครทำไม่ทันใครเขียนตามไม่ทัน ก็สต็อปคลิปวิดีโอไว้เราจะไปข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อนี้ จะเป็นข้อสุดท้ายสำหรับ EP นี้ แล้วข้อนี้ก็จะให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองดู แต่คุณครูก็จะใบ้ให้นิดนึงนะครับใบ้ให้นิดนึงก็ให้นักเรียน ลองทำดูใครที่ไม่มีแบบฝึกเขียนโจทย์จ้าสต็อปไว้เขียนโจทย์จ้า เขียนโจทย์เสร็จก็ ค่อยกดเล่นนะครับ อ่ะข้อ 3 ข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า มีน มีอายุ 15 ปี 7 เดือน อุ้ม มีอายุมากกว่ามีน 4 ปี 9 เดือน คำถามก็คือ คุณอุ้มเนี่ยมีอายุเท่าใด นะครับมีอายุเท่าใด เขาถามว่าอุ้มมีอายุเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์เขาให้มามีนมีอายุ15 ปี 7 เดือนอุ้มมีอายุกว่ามากกว่ามีน4 ปี 9 เดือน อุ้มมีอายุเท่าไหร่ก็ต้องเอาอายุมีนเป็นตัวตั้ง แล้วเอาอายุ ที่มากกว่าของอุ้มนั่นก็คือ4 ปี 9 เดือนไปบวกเพิ่มก็จะได้เป็นอายุที่แท้จริงของอุ้มนั่นเองนะครับ ใบ้ให้แค่นี้นะครับที่เหลือนักเรียนทำเองนะฮะ ก็จะให้เวลานักเรียนทำ ในแบบฝึกในสมุดของนักเรียนเองนะครับก็หยุดสต็อปคลิปวิดีโอไว้เหมือนเดิม ถ้าทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ นับถอยหลังแล้วนะครับ 3 2 1 หยุดสต็อปคลิปวิดีโอได้เลยครับ โอเคครับนักเรียนถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้นั่นแสดงว่านักเรียนนั้น ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้าทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบความถูกต้องกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่คุณครูบอกไปว่า ให้เอาอายุมีนตั้ง มีน มีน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  มี อายุ 15 ปี 7 เดือน นะครับ แล้วก็บวกกับอายุอุ้ม อุ้มอายุมากกว่า อุ้ม อายุ มากกว่า มิน 4 ปี 9 เดือน เอามาบวกกันนะครับ ฝั่งเดือนบวกเดือน ฝั่งปีบวกปี แบบนี้นะจ๊ะ ปึ๊บ บวกกันก็จะได้ 7 บวก 9 เป็น 16 ในฝั่งของเดือนนะครับ ต่อไปในฝั่งของปี 15 บวก 4 เป็น 19 เพราะฉะนั้น อุ้มอายุที่แท้จริงของอุ้มก็จะได้เท่ากับ 19 ปี 16 เดือน ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ แต่ถามว่าถูกต้องเหมาะสมไหมครับ ยังไม่ถูกต้องเหมาะสมเพราะอะไรครับ มาดูตรง 16 เดือน เราสามารถแปลง 16 เดือนให้เป็นปี ไปอีก ได้อีกนะครับ โดยการ ใช้ความสัมพันธ์ของเวลานั่นก็คือ 1 ปีมี 12 เดือน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอา 16 ลบออก 12 นะครับ 16 ลบออก 12 เหลือ 4 เหลือ 4 เดือน แล้วก็เอาไปทดกับในฝั่งของปีอีก 1 เพราะว่า เราหักออก 12 แล้วเนี่ย 12 เดือนก็คือ 1 ปีก็บวกเพิ่มไปอีก 1 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 19 บวก 1 ก็จะเป็น 20 ปี กับอีก 4 เดือน เพราะฉะนั้น อายุที่แท้จริงของอุ้มนั่นก็คือ 20 ปีกับอีก 4 เดือน สำหรับวิธีทำเนี่ยนักเรียน ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนคุณครูก็ได้นะครับ นักเรียนสามารถจะทำ แสดงวิธีทำตามความเข้าใจของนักเรียนได้เลยนะครับ แต่คำตอบที่เราได้ต้องตรงกันนะครับ นั่นก็คือ 20 ปี กับอีก 4 เดือนถ้าใครตอบ 20 ปีกับอีก 4 เดือนเนี่ย แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจ เป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครตอบ 19 ปี 16 เดือน ก็แสดงว่านักเรียนก็เข้าใจอยู่แต่ยังไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครตอบ 19 ปีกับอีก 16 เดือนก็ถือว่าถูกแต่ว่ายังถูกต้องไม่ครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าใครทำไม่ถูกเลยตอบไม่ถูกเลยไม่ต้องเสียใจนะครับไม่เป็นไรก็ดูแล้วกันว่านักเรียนผิดพลาดตรงไหนผิดพลาดตรงไหนก็วงไว้แล้วก็แก้ไข ไม่จำเป็นต้องลบนะครับ วงไว้แล้วก็เขียนใหม่แก้ไขให้ถูกต้องในพื้นที่ว่างด้านข้างเวลาเรากลับมาทบทวนเนี่ยเราจะได้ทราบว่า ตรงนี้เราเคยผิดพลาดแล้ว เราแก้ไขให้ถูกต้องอย่างไรนั่นเองนะครับ ก็ เขียนคำตอบลงไปนะฮะสุดท้ายเขียนคำตอบลงไปใน บรรทัด สุดท้ายตอบตอบว่า20ปีเป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็4เดือน แบบนี้ โอเค ก็ตรวจสอบความถูกต้องของนักเรียนนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของ นักเรียนนะครับโอเคครับ ก็ เนื้อหาใน EP นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้คุณครูก็หวังว่า นักเรียนคงจะได้รับความรู้ นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็คงจะ พอเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ